เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉันนางสาว Rinrada Udorntak ตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมค่ะ โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเพ็ญ อำเภอเพ็ญ จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่ ในปีการศึกษานี้นะคะ มีนักเรียนรวมกันทั้งหมด 1,979 คนค่ะ ในโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมนะคะ เปิดหลักสูตรการเรียนการสอนให้นักเรียนเลือกนะคะ ก็จะมีวิทย์คณิต ภาษา แล้วก็ทั่วไปค่ะ ในส่วนของสภาพปัญหาและที่มานะคะ ก็คือว่าโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นโรงเรียนประจำอำเภอขนาดใหญ่นะคะ แต่ว่านักเรียนที่เข้ามาเรียนในโรงเรียนนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนตามชนบทหรือว่าตามหมู่บ้านนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงทำให้โอกาสในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารหรือโอกาสในการพบเจอกับชาวต่างชาติเจ้าของภาษาจริงๆนะคะ เป็นค่อนข้างน้อยกว่านักเรียนเด็กที่เข้าไปเรียนในตัวเมืองนะคะ นักเรียนบางคนที่เลือกมาเรียนสายภาษานะคะ ก็บางคนก็มาตามเพื่อนหรือบางคนก็มาตามกระแสนะคะ ก็จะมีแค่บางส่วนที่เข้ามาเรียนเพราะว่าชอบจริงๆ สนใจในภาษาจริงๆนะคะ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้นักเรียนส่วนใหญ่นะคะ มีปัญหาในด้านการอ่านแล้วก็เขียนตัวอักษรจีน เพราะว่ายังไม่มีความตั้งใจมากพอ ยังไม่ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาจีนมากพอ ก็เลยทำให้ยังไม่ได้มีความสนใจนะคะ ซึ่งประกอบกับมาเจอกับการเรียนการสอนภาษาจีน ตัวอักษรจีน ซึ่งค่อนข้างยากเลยนะคะ ก็ทำให้นักเรียนเขียนตัวอักษรจีนไม่ได้ อ่านตัวอักษรจีนไม่ได้ จำคำศัพท์ภาษาจีนไม่ได้ ไม่ได้ตามจุดประสงค์เป้าประสงค์ที่คุณครูตั้งไว้นะคะ ซึ่งข้อมูลนี้คุณครูได้มาจากครูผู้สอนได้มาจากการที่สอบถามนักเรียนในหลาย ๆ ห้องที่ครูผู้สอนสอนนะคะ ว่านักเรียนรู้สึกว่าในการเรียนภาษาจีนนะคะ ทักษะด้านไหนยากที่สุด ฟังพูดอ่านเขียน นักเรียนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าค่ะว่าอ่านแล้วก็เขียนตัวอักษรจีนยากที่สุดนะคะ ด้วยเหตุนี้ครูผู้สอนนะคะจึงได้เล็งเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็จึงได้เกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะคิดหาวิธีการ จัดการเรียนการสอน เพื่อให้นักเรียนได้สามารถอ่านและเขียนตัวอักษรจีนได้ดีกว่าเดิม สามารถจำตัวอักษรจีนได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ ซึ่ง ครูผู้สอนจึง ได้ศึกษาจากทั้งงานวิจัยได้ อบรมนะคะ อบรมการจัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับภาษาจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอบรมทั้งในประเทศไทยเองและอบรมของประเทศจีนนะคะ ในระบบออนไลน์นะคะ รวมไปถึงการ PLC กับ คณะครูที่สอนภาษาจีนด้วยกันนะคะ ปรึกษาหารือกัน ใน แลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิควิธีการสอนให้กันและกันนะคะ เพื่อที่จะได้หาวิธีแก้ไขปัญหาให้เหมาะสมกับบริบทของตัวนักเรียนเองด้วยนะคะ แล้วก็สภาพของโรงเรียนด้วยนะคะ หลังจากที่ได้ ปรึกษาหารือได้หาข้อมูลต่างๆนะคะ ครูผู้สอนจึงได้ค้นพบวิธีที่จะนำมา ใช้ในการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาจีนอ่านเขียนนะคะ ซึ่งเหมาะสมกับบริบทของโรงเรียนแล้วก็ตัวนักเรียนนะคะ ซึ่งก็คือการนำทฤษฎีการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อนมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาจีนอ่านเขียนของครูผู้สอนเองนะคะ เนื่องจากว่าครูผู้สอนได้ เล็งเห็นนะคะว่าใน นักเรียนในวัยนี้นะคะ ในวัยรุ่นนี้นะคะ ค่อนข้างให้ความสำคัญกับเพื่อนมากๆ ก็คือต้องการเป็นที่ยอมรับของเพื่อนๆนะคะ ครูผู้สอนคิดว่าถ้านักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะทำให้การใช้ชีวิตในโรงเรียนแล้วก็รวมไปถึงการเรียนในห้องเรียน ก็จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ทีนี้ในขั้นจัดการเรียนการสอนนะคะ ครูผู้สอนก็จะ ให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของตัวอักษรจีนก่อนค่ะ ว่าตัวอักษรจีนเกิดมาจากไหน แต่ละยุคแต่ละสมัยเป็นยังไงนะคะ หลังจากนั้น ครูผู้สอนก็จะ สอนในเรื่องของ การเขียนตัวอักษรจีนก็คือจะเริ่มจากเส้นขีดก่อน เส้นขีดพื้นฐานก่อน ซึ่งก็จะเลือกมาเฉพาะเส้นขีดที่ เจอบ่อยๆ ใช้บ่อยๆนะคะ ที่เห็นบ่อยๆ ที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะไม่เอามาทั้งหมดเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะ อันนั้นก็จะให้นักเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมเอาเองนะคะ ซึ่งครูผู้สอนก็จะมีสไลด์สื่อการสอนให้นักเรียนได้ดูนะคะ ทีละเส้นขีดก่อน ก่อนที่จะไปเขียนนะคะครูผู้สอนก็จะพานักเรียนฝึกอ่านออกเสียงชื่อของแต่ละเส้นขีดก่อนนะคะว่าแต่ละเส้นขีดมีชื่อว่ายังไงก็จะให้นักเรียนฝึก อ่านออกเสียงซ้ำๆให้ดูซ้ำๆหลายๆรอบแล้วก็ทดสอบทีละคนอ่านทีละคนนะคะเพื่อให้นักเรียนได้คุ้นเคยกับเส้นขีดนั้นหรือว่าตัวอักษรจีนนั้นก่อนนะคะ ลำดับต่อไปนะคะหลังจากที่นักเรียนคุ้นเคยแล้วอ่านจำชื่อได้แล้วครูผู้สอนก็จะอธิบายวิธีการเขียนค่ะ ว่า ต้องเขียนยังไงก่อนนะคะต้องขีดตรงไหนก่อนจากซ้ายไปขวาจากบนลงล่างเส้นนี้ต้องขีดยังไงเส้นนี้ต้องเขียนยังไงอธิบายวิธีการเขียนให้นักเรียนเข้าใจแล้วก็สามารถเขียนได้อย่างถูกต้องตามหลักวิธีการก่อนนะคะ หลังจากที่พานักเรียนฝึกเขียนจนครบ ทุกขีดนะคะที่ครูผู้สอนเตรียมมานะคะหลังจากนั้นครูผู้สอนก็จะแจกใบงานเพื่อที่เป็นการวัดประเมินผลนักเรียนว่าที่นักเรียนเรียนมาเข้าใจมากน้อยมากแค่ไหนนะคะก็คือหลังจากแจกใบงานเสร็จนะคะสิ่งที่ครูผู้สอนได้สังเกตแล้วก็เห็นนะคะก็คือ ระหว่างที่ แจกใบงานก็คือนักเรียนจะ ทำใบงานของตัวเองแล้วก็นักเรียนคนไหนที่จำไม่ได้นักเรียนก็จะถามเพื่อนนะคะว่าตัวนี้เขียนยังไงตัวนี้อ่านยังไงแล้วเพื่อนคนที่จำได้ก็จะ ช่วยเพื่อน ช่วยบอกว่าตัวนี้เขียนยังไงตัวนี้อ่านยังไงอธิบายให้เพื่อนฟังซึ่งในจุดนี้นะคะ ครูผู้สอนก็รู้สึกว่านักเรียนก็จะมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนนะคะทำให้อยากคุยกับเพื่อนอยากมาเรียนนะคะแล้วนอกเหนือจากนั้นก็คือครูผู้สอนก็จะให้นักเรียนทุกคนในห้องนะคะออกไปหน้าห้องแล้วก็ คาบละ2คนนะคะแล้วก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังว่านักเรียนมีเทคนิควิธีการจำตัวอักษรยังไงนะคะจำตัวอักษรจีนยังไงให้จำได้มีเทคนิควิธีการยังไงนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะทำให้นักเรียนในห้องนะคะได้รู้เทคนิควิธีการของเพื่อนเพิ่มขึ้นนะคะในการจำตัวอักษรจีน ก็จะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้นักเรียนได้อยากเข้ามาเรียนเพราะว่า เห็นเพื่อนทำได้นักเรียนก็อยากทำได้นะคะ ค่ะหลังจากนั้นหลังจากที่ ทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ คุณครูก็จะ ให้นักเรียนไปฝึกเขียนเส้นขีดหรือว่าตัวอักษรจีนนะคะฝึกคัดก็คือจะให้คัดคำละ5บรรทัดคำละ10บรรทัดแล้วแต่คำศัพท์ในบทเรียนนะคะซึ่งก็คือหลังจากที่ให้คัดเสร็จก็ให้ส่งเป็นการบ้านนะคะหลังจากที่ตรวจการบ้านเสร็จคุณครูก็จะ นัดหมายนักเรียน สอบทิ้งเสียนะคะก็สอบเขียนตามคำบอกตัวอักษรจีนนั่นเองนะคะ หลังจากสอบทิ้งเสียเสร็จนะคะก็จะมีการวัดประเมินผลถ้าผ่านเกณฑ์ก็คือไม่ต้องแก้ไขถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ก็คือก็ต้องแก้ไขก็ต้องคัดเพิ่มนะคะ ค่ะหลังจากที่ในการจัดการเรียนการสอนอย่างดังกล่าวที่ว่าไปนะคะ ก็ ทำให้นักเรียน อ่านแล้วก็เขียนตัวอักษรจีนได้ดีขึ้นนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็คือทำให้นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนภาษาจีนด้วยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือส่งผลให้นักเรียน จำตัวอักษรจีนจำคำศัพท์จีนได้ดีขึ้นตามเป้าประสงค์ที่ครูผู้สอน ตั้งเป้าไว้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ